อาจารย์มานพพบปัญหา สวัสดีครับ รายการอาจารย์มานพพบปัญหาในครั้งนี้นะครับ ก็มีสมาชิกในแฟนเพจสถาบันYellowการบัญชี เข้ามาถามว่า สัญญาเช่านะฮะ แบ่งออกเป็นสองลักษณะ
ค่ะ
ก็คือสัญญาเช่าการเงินกับสัญญาเช่าดำเนินงาน
ค่ะ
สองลักษณะนี้เนี่ยเขาถามว่ามันจะต้องหักภาษีณที่จ่ายเหมือนกันหรือหักหรือไม่หักยังไงบ้าง
อือฮึ
มีสองสัญญา
ค่ะ
สัญญาเช่าการเงิน
อืม
กับสัญญาเช่าดำเนินงาน
ค่ะซึ่งทั้งซึ่งทั้งสองอย่างนี้ทั้งสองสัญญานี้ทั้งดำเนินงานและการเงินจะต้องถูกหักภาษีหักที่จ่ายหรือไม่ใช่ไหมคะ
อืม เริ่มตั้งแต่สัญญาเช่าดำเนินงานก่อน
ค่ะ
สัญญาเช่าดำเนินงานคืออะไร ก็คือการเช่า
ค่ะ ก็คือการเช่า
ก็คือการเช่าใช่ไหมนี่คือการเช่า ไม่มีการโอนกรรมสิทธิ์อะไรเลย
อือฮึ
ดังนั้นเมื่อมันเป็นสัญญาเช่าดำเนินงานก็เป็นเหมือนการให้บริการเช่า
ค่ะ
หักภาษีณที่จ่ายได้ไหมฮะ
ค่ะยังคงต้องหักภาษีหักที่จ่ายอยู่นะคะห้าเปอร์เซ็นต์
ถือเป็นการเช่า
ถือเป็นการเช่า
มาตราสี่สิบ วงเล็บห้า
ค่ะ
โอเค ถ้าเกิดมันเป็นสัญญาเช่าการเงิน
อือฮึ
คำว่าสัญญาเช่าการเงินก็ต้องเข้าองค์ประกอบห้าข้อ
อือฮึ
ข้อหนึ่งโอนกรรมสิทธิ์
ค่ะ ค่ะ
ข้อสอง อายุการเช่าครอบคลุมประโยชน์หรือครอบคลุมอายุของสินทรัพย์นั้น
อือฮึ
ข้อสาม มูลค่าปัจจุบันใกล้เคียงกับมูลค่ายุติธรรมของสินทรัพย์นั้น
อือฮึ
ข้อสี่ อะไรนะ ให้ให้สิทธิ์ตัดสินใจเลือกซื้อได้ในราคาที่ถูกมาก และข้อห้า
ค่ะ
คือเป็นสินทรัพย์ที่มีลักษณะเฉพาะสำหรับผู้เช่ารายนั้น
ค่ะ
นี่เข้าองค์ประกอบข้อใดข้อหนึ่งในห้าข้อนี้ถือเป็นสัญญาเช่าการเงิน
อืม
พอมันเป็นสัญญาเช่าการเงินเนี่ยคุณเจี๊ยบ คุณตอบได้เลยไหมว่ามันเป็นสัญญาเช่าการเงินแล้วจะต้องหักหรือไม่หักภาษีณที่จ่าย
ถ้าเป็นสัญญาเช่าการเงินก็ต้องมาดูก่อนนะคะว่าเป็นสัญญาเช่าประเภทไหน
เออเขาเขาถามเลยว่า กรณีที่เป็นสัญญาเช่าการเงินเนี่ย
ค่ะ
ระหว่างเช่าซื้อ
อือฮึ
กับ ลีสซิ่ง
ค่ะ
เขาถามอย่างนี้เลยนะ
อือฮึ
เช่าซื้อกับ ลีสซิ่ง เนี่ยหักภาษีณที่จ่ายหรือไม่ เอาเช่าซื้อก่อน มันเป็นยังไงเช่าซื้อ
เช่าซื้อเนี่ยก็คือกรรมสิทธิ์ในตัวทรัพย์สินนั้นเมื่อสิ้นสุดสัญญาเช่าเนี่ยจะต้องอ่า
โอน
โอนกรรมสิทธิ์เนี่ยไปยังผู้เช่าทันที
เออ ก็เหมือนกับที่ผมไปเช่าซื้อรถยนต์มาขับใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ตอนที่ผมจ่ายค่างวดผมก็คิดเสมอว่าเดี๋ยวพอจ่ายค่างวดครบและห้าปี บริษัทนั้นจะต้องโอนสินทรัพย์ก็คือรถยนต์มาเป็นของผม อันนี้เรียกว่าการเช่าซื้อ
ค่ะ ใช่ค่ะ
การเช่าซื้อเนี่ยผู้เช่าหรือผู้ให้เช่าก็รู้อยู่แล้วว่ามันจะต้องมีการโอนกรรมสิทธิ์เมื่อจ่ายค่างวดครบ
อือฮึค่ะ
ดังนั้นการเช่าซื้อจึงถือเป็นการขาย โดยนัยยะของมันคือการขาย
ค่ะ ค่ะ
เมื่อมันเป็นการขายคือ
ไม่ต้องถูกหักภาษีหาที่จ่าย
ไม่ต้องถูกหักภาษีณที่จ่าย โอเค
ค่ะ
งั้นนั้นตอบอีกส่วนหนึ่ง
อือฮึ
สำหรับสัญญาเช่าการเงินนะฮะ
ค่ะ
กรณีที่เป็นบริษัท ลีสซิ่ง
อือฮึ
คำว่าบริษัท ลีสซิ่ง คืออะไรฮะ
คำว่าบริษัท ลีสซิ่ง ก็คือเมื่อสัญญาแบบ ลีสซิ่ง ใช่ไหมคะ เมื่อสัญญาแบบ ลีสซิ่ง เนี่ย เมื่อสิ้นสุดสัญญาเช่าเนี่ย ผู้เช่ามีสิทธิ์ที่จะตัดสินใจที่จะซื้อ หรือจะไม่ซื้อก็ได้
อืม แล้วต้องเข้าตามเกณฑ์
ตาม
คุณสมบัติของผู้
ผู้เป็น ลีสซิ่ง ด้วย
เออ เป็นยังไงบ้างฮะ
ก็หนึ่งนะคะ บริษัทที่เป็น
ทุนจดทะเบียนเกินกว่า
ค่ะ
หกสิบ ล้านบาท
ใช่ค่ะ
อยู่ในระบบภาษีมูลค่าเพิ่ม
ค่ะ
สัญญาเช่าเกินกว่า สาม ปี
ใช่ค่ะ
และผู้เช่านั้นเป็นนิติบุคคล
ค่ะ
อันนี้คือคุณสมบัติของ leasing
คุณสมบัติของลีสซิ่ง
คราวนี้ถามว่าถ้าเขาเป็น leasing
อือฮึ แล้วก็เป็นสัญ
คือไปเช่าสินทรัพย์จากบริษัท leasing เนี่ย จะต้องถูกหักภาษีณที่จ่ายไหม
ค่ะ ไม่ต้องค่ะ
ก็ไม่ต้องเหมือนกันเหรอ เช่าซื้อก็ไม่ต้อง เพราะถือเป็นการขาย และ leasing เนี่ยมันมันยังไงอะ
ค่ะ
leasing มันบางทีมันแล้วแต่ผู้เช่าว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อ มันไม่น่าเรียกว่าการขาย
อือฮึ
ถูกป่ะเพราะมันมีทางตัดสินใจว่าจะซื้อ
ค่ะ
ถ้าจะซื้อก็เป็นการขาย ถ้าไม่ซื้อก็น่าจะเป็นการเช่าอย่างเงี้ย
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
แล้วทำไม leasing
มันคือสิทธิประโยชน์ทางด้านภาษีของบริษัท ลีสซิ่ง โดยเฉพาะเลยนะคะ
อืม
ว่าถ้าเกิดซื้อจากบริษัทที่เป็น ลีสซิ่ง เนี่ย คุณจะต้องคือไม่ต้องหักภาษีหัก ณ ที่จ่าย
อ่า เมื่อคุณทำสัญญาเช่าซื้อกับ
บริษัท ลีสซิ่ง
เอ่อไม่ใช่ทำสัญญาเช่าซื้อ เมื่อคุณ อะไรอ่ะ เมื่อคุณเช่าสินทรัพย์กับบริษัท
เมื่อคุณ
leasing
ลีสซิ่ง
คุณห้ามหักณที่จ่าย
ใช่ค่ะ
ถูกป่ะ ห้ามหักณที่จ่าย
ใช่ค่ะ
เหตุผลก็คือ เพราะเขาคือบริษัท leasing
ใช่ค่ะ
โอเค งั้นสรุปนะฮะ ถ้าเกิดเป็นสัญญาเช่าดำเนินงานหักณที่จ่าย ห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ถ้าเป็นเช่าซื้อไม่ต้องหักณที่จ่าย เพราะถือเป็นการขายเพราะยังไงมันต้องโอนกรรมสิทธิ์ให้กับผู้เช่าอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
และถ้าเกิดเป็น leasing เนื่องจากว่าเป็น leasing เนี่ยแหละ ก็เลยไม่ต้องถูกหักภาษีณที่จ่าย
อือฮึ
คือเขาจะตัดสินใจซื้อหรือไม่ซื้อก็และเรื่องของเขา
ค่ะ ค่ะ
แต่เนื่องจากว่าคุณเป็น leasing อ่ะ ทำสัญญากับ
อือฮึ
leasing ดังนั้นก็ไม่ต้องถูกหักภาษีณที่จ่าย
ค่ะ